ขอความเจริญในพระสัทธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน ได้ปรารภเรื่อง คนเขาถามมาเยอะ ว่าการทำบุญ ให้ชะตาเมืองมันดีขึ้นเนี่ยมันได้ผลไหมบอกไม่ได้ผล เพราะอะไรฮะ เพราะมันไม่ใช่วิถี บ้านเมืองที่มันเจริญเนี่ยชะตาจะดีเนี่ย มันมีวิธีการอยู่ แต่ที่มันไม่ดีเนี่ยนะเพราะอะไรหนึ่งผู้นำขาดความสามารถสอง ผู้นำและประชาชนในชาติขาดความรู้ ถ้าการศึกษาของเด็กไม่ดีนะท่านนะ แล้วทยอยขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปนะฮะ ไม่ทุ่มเทเรื่องการศึกษาให้มันดีแล้วก็ชะตาเมืองไทยไม่ดี ยิ่งในภาวะความยากจนของผู้นำที่ขาดความสามารถ ในภาวะโควิด3 ปีที่ผ่านมาท่านลองพยากรณ์สิ ว่าประเทศไทยมันจะล้าหลัง ชะตาเมืองมันจะไม่ดีขนาดไหน ต้องระดมคนมา ต้องทุ่มเทเรื่องการศึกษาไม่ใช่ทุ่มเทเรื่องตึกเรื่องอาคาร ลองไปคิดเอาสิท่าน ถ้าท่านเป็นผู้นำ แต่เผอิญผู้นำบางคนไม่มีความแล้ว ไม่มีความสามารถมันก็คิดไม่ออกเรื่องการศึกษา ท่านดูสิอาตมาเนี่ยเป็นคนจนท่าน ไอ้คนจนที่ออกทีวีเนี่ยจนไม่สู้อาตมานะ เอาจริงๆ แต่เพราะเราได้รับการสนับสนุนการศึกษา จากพระสงฆ์ จากญาติโยม วันนี้จึงมานั่งคุยกับท่าน เปรียบเทียบกันอย่างนี้ บ้านของท่าน ต้องการดวงดีไม่ใช่ท่านทำบุญบ้านและดวงดีท่านส่งลูกให้เรียนให้เป็นคนดีให้เรียน เดี๋ยวมันก็ดีขึ้นเองและเอาผลรวมของการที่มีการศึกษานั้นนะฮะ เอามารวมกันชะตาเมืองจะดีขึ้นเมืองจีนมาพเห็นไหมท่าน แต่เมืองไทยเป็นไงฮะ เพราะฉะนั้น นะชะตาเมืองไม่ดีอยู่ที่อะไรผู้นำ และประชาชนในชาติขาดความรู้